อ้าวและต่อไป หาเสียงจนไม่รู้พูดไหวหรือเปล่า ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้า เข้าบ้านห้าทุ่ม นะครับทุ่มเทเลือกตั้งเพราะเลือกตั้งซ่อมมีเวลาหาเสียงแค่ไม่ถึงสามสิบวัน คนที่พิธามั่นใจนักหนาว่าทำงานได้ดี เป็นผู้แทนราษฎรที่ดีแน่นอนและหมออ๋องมั่นใจว่าเขาเป็นสสเขตยิ่งกว่าผม เกิดที่นี่เรียนที่นี่ทำงานที่นี่แต่งงานที่นี่เขารู้จักพิษณุโลกเป็นอย่างดีและจะยืนขึ้นพูดเพื่อผลประโยชน์ยืนขึ้นพูดเพื่อความทุกข์ร้อนของประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกจะต้องส่งถึงสภาผู้แทนราษฎรคุณโฟกเบอร์หนึ่งครับ
ทุกท่านครับก่อนที่จะพูดอะไร สัญญากับผมสองอย่างไม่ต้องสัญญาผมขอทุกท่านสองเรื่องนะเดี๋ยวพอเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ช่วยเก็บขยะด้วยนะครับช่วยเก็บขยะกลับบ้านหน่อยนะครับเรา เจอปัญหาขยะมามากพอแล้วนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับอย่างที่สองนะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านหิวทุกท่านรู้สึกว่าต้องเอาอะไรเติมใส่ท้องสักหน่อยช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะครับนะครับนะเขาจะได้นะครับมีกำลังใจนะครับแล้วก็เราจะได้จัดอะไรแบบนี้กันอีกนะครับ โอเคทุกท่านครับผมไม่ใช้เวลามากครับผมมีเรื่องสองเรื่องมาคุยกับท่านเท่านั้นเองนะครับผมพูดเรื่องนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเป็นนโยบายขยะที่คุณพิธาได้พูดไว้ว่าถ้าผมชนะเมื่อไหร่นะครับผมทำเรื่องนี้ต่อแน่นอน ทุกท่านครับเรามีคำถามเล่นๆให้ทุกท่านรีแลกซ์กันนะครับ เราต้องการบ่อขยะใหม่ เท่านั้นนะครับนี่คือทางออกแรกที่เกิดขึ้นได้ไวและง่ายที่สุด ไม่ใช่การผลักภาระให้ประชาชนแยกขยะอย่างเดียวนะครับประชาชนต้องแยกขยะอยู่แล้วทุกท่านต้องช่วยกันอยู่แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้แต่เราต้องการบ่อขยะอยู่ดีนะครับทุกท่านครับเราต้องการบ่อขยะอย่างน้อยสองร้อยไร่ เพื่อที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกไม่ต้องกังวลไม่ต้องนอนฝันร้ายไม่ต้องตื่นมาจมกองขยะอีกต่อไปเลยอย่างน้อย สี่สิบห้าสิบ ปี แล้วถ้าเกิดว่าทุกท่านช่วยกันแยกขยะชั่วชีวิตนี้อีกสักร้อยปีพิษณุโลกจะไม่เจอปัญหาขยะอีกเลย สองร้อยไร่นี้เอามาจากไหน ทุกท่านครับ คนพิษณุโลกมีใครรู้จักกองบินสี่สิบหกกับค่ายบรมไตรบ้าง ผมไม่ทายสองที่นี้มีพื้นที่รวมกันเท่าไหร่